สวัสดีครับผมเนบ DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็ lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผมถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับหรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ยสามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับเข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
โอเคครับ วันนี้มาแปลกหน่อยนะครับ ปกติเราจะขึ้นต้นคลิปด้วยประมาณชื่อคลิปหรือว่าหัวคลิปอะไรประมาณนั้นใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแปลกหน่อยละกันนะครับผม ซึ่งก็สาเหตุก็ไม่มีอะไรครับ ผมแค่อยากทำอย่างนั้นเฉยๆ เอาเป็นว่าเข้าคลิปดีกว่านะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยครับ tier list นะครับเหล่าตัวละครใน Blue Lock นะครับผมที่ผมเนี่ยอยากจะเป็นเพื่อนด้วยนะครับ หรือว่าเกลียดชิบหายนะครับ แบบคนอย่างมึงนี่กูไม่นับเพื่อนแน่นอนนั่นเองนะครับ ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมมาเริ่มคลิปเลยดีกว่านะครับผมนะก็ช่วงนี้คอนเทนต์ก็จะตันๆหน่อยนะครับ ก็มีมีมีใครสนใจอยากให้ทำอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับผมนะจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากเนาะอย่าลืมเข้า Discord มานะ ก็เรียกได้ว่าโอเคครับ tier จะมีดังนี้นะ best friend นะครับเพื่อนที่ดีนะครับพอคุยได้ไม่อยากคบนะครับแล้วก็ขยะสังคมนะ <laughs> ก็มาดูกันว่าตัวละครไหนจะไปอยู่ tier ไหนกันบ้างนะ ซึ่งก็นี่เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมบางตัวละครที่ทุกท่านอยากเป็นเพื่อนด้วยนะผมอาจจะบอกว่ากูไม่เอามึงแน่ๆนะก็ถ้าเข้าใจกันแล้วก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมาเริ่มกับตัวละครแรกโอคาวะอ่าใช่คือมันไม่ใช่ทุกตัวนะเว้ยมันจะมีพวกตัวประกอบที่เราแบบว่าไม่รู้นิสัยขนาดนั้นอย่างเช่นพวกนักแข่งพวกเนี้ยอันนี้ก็คือมันเก่งแหละแต่ก็คือแบบแล้วไงอ่ะเราเราเราไม่รู้นิสัยอะไรมันเลยนะครับเรารู้แค่แบบแวบเดียวนะผมก็เลยไม่เอามานะแต่ว่าที่เหลือตรงนี้เนี่ยจะรู้อยู่ประมาณนึงนะครับผมยกเว้นโอคาวะเอาขึ้นมาทำไมวะ เราไม่เห็นอะไรมันเยอะขนาดนั้นฉะนั้นโยกไปข้างล่างนะขออภัยเป็นความผิดพลาดของผมนะมานี่คนแรกเลยนะครับกับซาเอะอิโตชินะเรียกได้ว่าซาเอะนะครับผมขยะสังคมนะกูไม่เอามึงแน่ๆนะครับผมเรียกได้ว่าทำไมครับซาเอะเนี่ยมันเป็นคนที่เอ่อถามว่าเวลามันอยู่เฉยๆเนี่ยมันชิลไหมมันก็ชิลแต่คุณจะคบเพื่อนที่พร้อมที่จะด่าคุณว่าไอ้กระจอกไอ้ขยะไปตายซะไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยครับคือมันคงไม่ได้ด่าไปตายซะไปหรอกแต่ว่าอะไรอะไรทำนองนั้นน่ะพวกแบบคำพูดด้านลบทั้งหลายเนี่ยกูแบบกูไม่เอาแน่ๆนะครับอยู่ไปแม่งแบบชีวิตโคตรหม่นหมองนะผมแม่งเพื่อนด่ามึงทั้งวันนะก็ไม่เอาแน่ๆครับสำหรับซาเอะเปิดประเดิมคนแรกไปเลยครับกับที่ขยะสังคมนะในความเห็นของผมนะต่อมานะครับผมกับไอคุไอคุเนี่ยดูโดยรวมเป็นคนที่แบบชิลๆนะแล้วก็ดูจะสนิทกับคนง่ายนะครับผมโดยเฉพาะเอ่อไอไอ introvert แบบผมนะที่เรียกได้ว่าต้องรอให้ extrovert มารับเลี้ยงนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าไอคุเนี่ยดูเป็นคนชิลๆนะครับผมเพราะพี่เป็นคนชิลๆนะครับแล้วก็ดูจะคุยง่ายนะผมอะไรอะไรก็ดูจะใช้ได้ไปหมดนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันต้องอยู่ best friend ไม่ก็เพื่อนที่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสมมติว่าสนิทกันได้ขึ้นมานะแล้วก็มีว่าเขาเรียกว่าอะไรมีภาวะความเป็นผู้นำสูงด้วยผมเลยมองว่าเวลาที่แบบเราอ่อนแอหรือว่าเรามีเรื่องเศร้าอะไรเนี่ยแกน่าจะเข้ามาปลอบได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไกล่เกลี่ยแบบว่าความขัดแย้งเนี่ยเช่นตอนที่ชิโดแม่งแบบว่ากำเริบขึ้นมาเนี่ยแล้วแบบว่าเข้าไปแบบทำร้ายไอ้คนใน ยู ยี่สิบ นะเออนะผมก็ไอ้ได้ไอคูนี่แหละมาช่วยไกล่เกลี่ยนะครับด้วยด้วยด้วยถึงจะไกล่เกลี่ยด้วยความรุนแรงเพิ่มก็ตามนะแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับด้วยคำพูดคงจะหยุดชิโร่ตอนนั้นไม่ได้นะมันน่าจะยากเนาะก็นั่นแหละนะครับโดยรวมก็คิดว่าน่าเป็นเพื่อนที่ดีมากนะผมขอให้ไปเลยนะครับคนละขั้วกับซาเอะเลยนะครับกับ best friend นั่นเองนะครับสำหรับไอคุนะอืมนะครับผมต่อมานะครับกับเซนโดเซนโดนี่แม่งจะเป็นเพื่อนประเภทที่แบบว่าคืออยู่ปกติก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าพอมีสาวเมื่อไหร่มันจะทิ้งมึงไปทันทีนะครับผมฉะนั้นก็ <laughs> ฉะนั้นก็ ฉะนั้นก็เอาจาก character มันปัจจุบันนะครับเซนโดก็คิดว่าพอคุยได้กันแล้วกัน <laughs> นะครับผมพอคุยได้กันแล้วกันนะครับสำหรับเซนโดนะต่อมานะครับกับลินลินเนี่ยอยากจะส่งมันไปกับพี่มันจริงๆเลยนะครับผมก็ส่งไปเลยดีไหม <laughs> ไปอยู่ด้วยกันไปนะครับไอพี่น้องเนี่ยนะครับเอออย่างนั้นละกันนะเรียกได้ว่าปากหมาตลอดเวลาเลยนะครับกูเห็นมึงอยู่กับอิซางิเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่เคยพูดดีๆด้วยเลยนะครับแต่ที่มึงก็เด็กกว่าแท้ๆนะครับก็เรียกได้ว่าเอาจริงเรื่องเด็กเรื่องโตเนี่ยมันก็เป็นด้านวัฒนธรรมอะเนาะเรื่องฝรั่งเขาก็ไม่มีอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่แค่ว่าโซนเอเชียเราจะมีแบบว่าเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอายุเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมแต่ว่าถึงจะแบบทิ้งเรื่องนั้นไปเลยการที่มันปากหมาขนาดนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่โคตรจะ toxic เลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวมึงอยู่ขยะสังคมอีกตัวหนึ่งเลยนะแบบพี่มึงนะจะได้มีความสุขนะครับผมต่อมากับอิมามุระใช่ปะวะจำชื่อมันไม่ได้แล้วว่ะสักในไอเนี่ยแล้วกันอะนะครับไอ้นี่พูดกันตามตรงนะเราไม่รู้อะไรมันเยอะขนาดนั้นว่ะแต่ที่ผมโยนมันขึ้นมาเพราะว่าเห็นมันเป็นอ่าทีมแซดไงแล้วเราก็พอรู้เรื่องและโดยรวมเราก็เห็นว่ามันก็ดูจะเป็นคนแบบชิลๆไม่ได้มีอะไรมั้งแต่ background เราไม่ได้รู้เยอะอะไรขนาดนั้นนะให้มันอยู่พอคุยได้ไว้แล้วกันนะครับต่อมาคีระคีระเนี่ยคือว่ากันตามตรงนะตอนที่มันปี๊ดแตกเนี่ยมันดูเป็นคนที่โคตรไม่น่าคบเลยนะนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าโดยรวมมันมันก็ดูไม่ได้อะไรนะใช่ไหมโดยโดยรวมถ้าแบบในสนามคือผมไม่รู้มันสร้างสร้างภาพอะไรหรือไงหรือเปล่าแต่คือแบบมันตอนที่มันเจอกับอิซางิมันก็ดูพูดเป็น คนเป็นแบบว่าเป็นผู้เป็นคนอยู่นะแต่ก็เลยรู้สึกว่า กูเห็นด้านไม่ดีของมึงมาแล้วไม่ไม่อยากคบแล้วกันนะสำหรับคีร่านะต่อมาโอ้โหมึงไปเลยไปเลยนะครับเรียกได้ว่าเออแค่หน้าตาเนี่ยก็ขออภัยนะที่ตัดสินคนจากหน้าตานะแต่ถามจริงเหรอถ้าไม่มีคนที่มันหน้าอย่างนี้จริงๆเนี่ยแล้วคือหน้าอย่างเงี้ยไม่พอเว้ยนิสัยแม่งเลวระยำด้วยนะครับคือแบบล้อล้อจิงอีลีอ่ะคือแบบแน่นอนว่าจิงอีลีมันแบบว่าเอ่อไปแบบว่าถากถางให้พวกนี้ก่อนใช่ไหมแต่การที่พวกมึงแบบว่า ผมว่ามันเกินไปเออผมว่ามันเกินไปนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันเกินไปนะครับการกระทำต่างๆที่มันทำมาเนี่ยมันทำให้ไม่น่าคบเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ให้มันอยู่ขยะสังคมไปเลยนะสำหรับพี่น้องวานิมานะต่อมากับเนส เนสว่ากันตามตรงนะ ถึงหน้ามันจะดูเป็นอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าถามมันเป็นคนดีไหมมันก็เป็นคนที่ดีนะเออนะครับมันก็ดูจะ take care แล้วก็แบบหลายๆอย่างนะครับก็เลยรู้สึกว่า มันก็น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีนะเนสนะครับผมคิดว่าน่าเป็นเพื่อนที่ดีเลยนะครับถึงแม้ว่าพูดตามตรงแล้ว ถ้าเอาตามแบบว่าจริตหรือว่าความสนใจของผมผมจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะคบเพื่อนประเภทนี้อะไรขนาดนั้นแบบเฉยๆนะแต่คือแบบถ้ามันเป็นคน take care ดีแล้วก็แบบว่าช่วยเราเวลาลำบากได้ดูจากทรงอะนะที่มันแบบว่าเกาะไกเซอร์นะ หรือเพราะว่าเป็นไกเซอร์มันเลยอวยขี้แตกงั้นวะก็ไม่รู้ว่าแต่ดูจากทรงโดยรวมมันก็น่าเป็นคนที่แบบสนใจชาวบ้านเขานิดนึงเหรอวะก็ให้มันเป็นเพื่อนที่ดีไปก็แล้วกันนะสำหรับเนสนะโอ้โหแม่งไม่เคยเห็นเนสอยู่ tier สูงขนาดนี้เลยนะปกติไม่อยู่ล่างๆนะ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผมมาต่อกันนะครับกับฮิโอรินะครับฮิโอริเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอ่ะอย่างแรกนะมันเล่นเกมเหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าสำหรับเราชาวเกมเมอร์นะครับเรียกได้ว่าน่าจะสนิทกันได้ง่ายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือฮิโอริเนี่ย มันเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนสบายๆด้วยนะครับทรงเนี่ยไอไอไม่ไอคู่เนี่ยมันจะแบบสบายแบบรั่วฮิโอริมันคือแบบสบายแบบเงียบๆชิลๆอ่าแบบว่าเล่นอะไรก็เล่นอะไรประมาณนั้นมั้งเท่าที่ผมเห็นนะเออนะผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีนะแล้วก็เล่นเกมด้วยกันด้วยคิดว่าน่าจะน่าจะมีอะไรให้ทำได้อยู่นะครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ะให้มันเป็นเพื่อนที่ดีไปแล้วกันนะสำหรับฮิโอรินะต่อมานะครับผมกับเลโอ เลโอ เลโอมันมัน คือเราเห็นแค่เลโอที่เป็นด้านเดียวกันอ่าด้านเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอ่าด้านสะท้อนกับนางิอ่ะเออนะครับเรายังไม่เคยเห็นเลโอ interact กับคนอื่นอะไรมากขนาดนั้นแต่โดยรวมก็รู้สึกว่าอย่างแรกเลยนะมันเป็นคนธรรมดาเว้ยถ้ามันเป็นคนธรรมดาสามัญชนทั่วไปในชีวิตประจำวันก็ยังไงมันก็ต้องอยู่ tier พอคุยได้แน่ๆแหละนะครับแล้วก็ดูจากการที่มัน take care นางิดีขนาดนั้นน่ะคือแน่นอนแหละว่าผมไม่ใช่นางิอยู่แล้วฉะนั้นมันก็จะไม่ได้แบบมาประคบประหงมเหมือนเป็นคู่เกย์อะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ดูจากการที่มันก็พอจะแคร์นางิสักขนาดนั้นคิดว่าถ้าเป็นเพื่อนกับมันมันก็น่าจะน่าน่าน่าจะดีเหมือนกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเลโอเนี่ยให้เป็นเพื่อนด้วยก็ไม่น่าจะเสียหายนะก็ให้มันอยู่ tier เพื่อนที่ดีไปก็แล้วกันนะครับผมต่อมากับนางิ นางิเนี่ยว่ากันตามตรงมันเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างจะอวยนะแต่ถ้าเกิดให้เป็นเพื่อนกับมันเหรอ คือ คือมันขี้เกียจมันไม่เอาอะไรเลยนะครับ พอคุยได้กัน <laughs> พอพอคุยได้แล้วกัน คือคือแบบคือถ้าคุยเดินผ่านไปมาก็น่าจะเออพอคุยได้ แต่คือแบบถ้ากูเป็นเพื่อนกับมึงก็คือไอ้แต่มันแต่มันเล่นเกมเนาะ แต่มันมันก็เล่นเกมอยู่นะใช่ไหมมันก็เล่นเกมอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าน่าจะสนิทได้นะ แต่คือมันขี้เกียจไปอ่ะ ผมก็คงไม่เป็นเหมือนเลโอนะที่จะไปแบบคู่เกย์อะไรมันแล้วก็แบบแบกมันไปทุกที่นะ แต่อย่างน้อยมันเล่นเกมได้ก็คิดว่าแล้วมันก็ดูคุยง่ายด้วย อ่ะมันเป็นเพื่อนที่ดีไปก็แล้วกัน แต่ไม่เอาแบบว่าเป็น roommate นี่กูไม่เอาแน่ๆดูแม่งสภาพนี่คือแบบว่าห้องกูชิบหายแน่นอนนะ มันขี้เกียจเกินไปนะครับผมกูน่าต้องทำทุกอย่างเองหมดนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อให้เป็นเพื่อนที่ดีไปก็แล้วกันนะสำหรับเอ่อเอ่อนางินะในฐานะเพื่อนเนี่ยนะเออนะถ้าเกิดให้แบบอยู่ด้วยกันเป็น roommate หรืออะไรก็ช่างเนี่ยกูไม่เอาเด็ดขาดนะแม่งน่ากลัวมากนะครับผมก็ต่อกันกับนารุฮายะ นารุฮายะเนี่ยเอาจริงโดยรวมมันก็เป็นแบบคนที่โอเคนะรักครอบครัวนะครับผม แล้วก็เออ ก็เป็นคนธรรมดาก็ก็พอคุยได้กันนะไม่มีอะไรมากนะผมต่อมากับโลกิ โลกิว่ากันตามตรงนะ โดยรวมอ่ะ มันเป็นคนสบายๆเว้ยจากที่เห็นนะแต่ อีโก้แม่งสูง แบบโดนด่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะแบบของขึ้นแหละแต่อย่างน้อยเวลาที่แบบ สมมุติเดินเดินกันอยู่มันจะไม่อยู่ดีหันมาหาคุณแล้วก็ด่าคุณทันทีอะไรเงี้ยมันมันไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่าคอลึกๆของมันเนี่ยมันเป็นคนค่อนข้างอีโก้สูงมากๆนะก็เลยรู้สึกว่า อ่าไม่อยากคบก็แล้วกันนะเออนะผมอยู่ tier เดียวกับคีระไปนะต่อมากับบะโลบะโลนี่ว่ากันตามตรงส่วนตัวผมไม่ได้อะไรกับมันมากนะเว้ยบะโลอ่ะแน่นอนเนี่ยแหละว่าแบบในสนามแข่งมันเห็นแก่ตัวมันจะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างงี้แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นเพื่อนกับมันอ่ะมันก็ดูจะชิลนะมันก็ดูแบบสบายๆก็ดูไม่ได้อะไรมากนะครับก็เลยรู้สึกว่าบะโลเนี่ยอย่างน้อยก็อยู่ tier พอคุยได้แล้วนะครับ แล้วก็ไหนจะเรื่องที่ว่ามันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบนะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ดูจะสามารถช่วยคุณได้นะครับเวลาที่คุณชิบหายเลยเลยก็ตามนะแต่ดูจากทรงมันก็น่าจะเห็นแก่ตัวไว้ก่อนนะเนาะก็รู้สึกว่าบาโลเนี่ยให้อยู่ tier พอคุยได้นะส่วนตัวสำหรับผมนะอืมนะผมให้ tier นี้ไปก่อนนะ ต่อมาครับกับจิงิริจิงิรินี่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ปกติ มากเลยนะว่ากันตามตรงอ่ะ คือมันมันมันคือคนปกติอ่ะมันคนปกติทั้งในสนามและนอกสนามมันคือคนที่ปกติ ค่อนข้างที่จะมากหนึ่งในคนที่มากที่สุดแล้วใน Blue Lock นะครับก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นคนปกติพอจะ take care คนอื่นเป็นนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง มันถ้าเป็นเพื่อนมันก็ต้องเป็นเพื่อนที่ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับจิงอิริเพราะมันเป็นคนปกติไงคุณผู้ชมเป็นคนปกติที่เป็นคนดีแต่ไม่ได้ดีเวอร์อะไรขนาดนั้นฉะนั้นก็เป็นเพื่อนที่ดีไปก็แล้วกันนะสำหรับจิงอิรินะ ต่อมากับชิโดชิต ชิโดอ่ะเดี๋ยวเราแยกเราต้องแยกประเด็นกัน ชิ ชิชิโดเนี่ย ชิ ชิโดเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆของมันเลยนะมันก็ดูจะเป็นคนชิวๆนะ ก็คิดว่าพอคุยได้นะครับผมแต่ว่ามันจะมาติดเรื่องสองเรื่องอย่างแรกคือแม่งมันชอบใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาซึ่ง เอ่อมันอาจจะชิบหายได้นะครับถ้าเกิดคบกับมันนะ ก็เลยรู้สึกว่ากูไม่อยากจะยุ่งดีกว่านะครับผม แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือมันจะเกย์กูตอนไหนนี่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นก็ <laughs> ไม่เอาดีกว่านะครับก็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 ถือว่าอยู่ tier พอคุยได้ไปก่อนแล้วกันนะชิโดนะ แค่คุยกันเฉยๆนะไม่ต้องมายุ่งอะไรกับกูนะกูกลัวนะครับผมนะอยู่นี่ไปนะชิโดโอเคครับต่อมายูกิมิยะ ยูกิมิยะนี่ เอาจริงๆยูกิมิยะก็โดยรวมก็ ที่มันปากแซบใส่อิซางินี่ก็มันเป็นเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบอย่าเรียกว่าช่วงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นจังหวะ ที่แบบมัน emotional พอดีนะ